G605 2ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรงๆเหยียบ ครับ G605 2ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ในรุ่น 1 มิลเน้นข้อมือสะบัดเป็นหลักนะครับ ใช้แรงน้อยๆตรงนี้นะครับไปครับ ปุ๊บ รับโชว์รอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับ ผ่านครับ G606 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับป้ายปุ๊บ สวยงาม โชว์โอเค ผ่านครับ07ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับจับน้ำหลวมนะครับ เน้นสะบัดข้อมือครับป้าย ปุ๊บ โอเครอบนะครับ ชดเชยทิศทางเมื่อไม่ถึงนะครับ ปุ๊บ โอเคดีขึ้นครับ แฟบ ผ่านครับ08ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับ จับเป็นบวมเน้นสะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับปั่นครับ ปุ๊บ โอเค อัพโชว์ สวยงามผ่านครับ609ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับไป ปุ๊บ โอเคสวยงามรับโชว์ หมดห่วงและคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ